ซุปเปอร์สตาร์ของสวน อายุ 5 ปี แตกยอดอ่อนสวยงาม แต่ไม่ดีใจเลย เพราะว่าออกดอกปีแรก มีลูก 30 ลูก ร่วงไปร่วงมา เหลือ 1 ลูก สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เช่นเคยครับ ยามเช้าเราจะต้องมาเดินสำรวจทุเรียนนะครับ กว่าสายตามองมาแต่ไกลเห็นซุปเปอร์สตาร์แตกยอดสวยงาม ก็ดีใจนะครับ นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าการแตกยอดนี้ทำให้ทุเรียนที่เป็นลูกเป็นดอก ทีแรกนะครับ ร่วงนะครับ เหลือ 1 ลูกสุดท้าย ปรากฏว่า อยู่ในมือผมแล้วครับ ทุเรียนบ้านเนิน มันไม่อยู่บนต้นแล้วครับ กิโลครึ่งนะครับ ลูกนี้กิโลครึ่งแล้ว เกือบ2 โลด้วยเลย หนักนะครับ ลูกสุดท้ายครับ หมดแล้วครับ ควบคุมไม่ได้จริงๆฮะปลูกทุเรียนแบบอินทรีย์แบบบ้านๆนะครับ ลูกขนาดนี้คิดว่าจะเอาอยู่แล้วนะครับ คิดว่าจะอยู่ สู้ที่มันแตกยอดอ่อนไม่ไหวครับ เพราะว่าเอาไปเลี้ยงยอดอ่อนหมดนะครับ ไปเลี้ยงใบอ่อนยอดอ่อนหมดทำให้สลัดนะครับ ลูกใหญ่ขนาดนี้ ยังไงยังไงมันก็ไม่น่าจะร่วงนะครับ ในความคิดของผม สรุปแล้ววันนี้ไปจนได้ครับ ไปแล้วนะครับ ต้องรอใหม่ปีหน้าครับ ประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ กับทุเรียนปลูกแบบอินทรีย์แบบธรรมชาติควบคุมไม่ได้นะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ แคลเซียมโบรอน ตามใน YouTube นะครับ แคลเซียมโบรอนอะไรต่างๆ ไม่มีครับ มีแต่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไตรโคเดอร์มา น้ำนั่นนะครับผมโอ้เสียดาย จาก 30 ลูก วันแรกร่วง10กว่าลูกวันที่2อีก10กว่าลูก นะครับ โอ้แตกยอดอ่อนสวยงาม ชื่นใจจริงๆในการเจริญเติบโต แต่เสียใจ ที่ไม่เหลือลูกให้เลยนะครับ สำหรับทุเรียนปีแรกของเขา ซุปเปอร์สตาร์ ซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับ ปี64ล้มนะครับ โดนพายุพัดล้ม ก็ตั้งขึ้นมาได้สักพักหนึ่ง ก็เกิดเชื้อรานะครับ โดนเชื้อราเล่นงานเพราะว่า ให้ปุ๋ยขี้ไก่สดไม่ผ่านการหมักนะครับขี้ไก่แกบ ใบไหม้นะครับกว่าจะฟื้นมาได้ นะฮะใช้เวลา1ปี ปีนี้กะว่าจะได้ลูก เต็มต้นจริงๆครับที่แรกลูกเต็มต้น ก็ ร่วง ไม่เหลือเลยตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับ โอเคครับ มาระบายให้ฟังครับ ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับทุเรียน แบบปลูกแบบอินทรีย์ ที่บ้านเนินพนัสนิคมชลบุรี ปีหน้า ฉันจะต้องได้กินลูกเธอ นะฮะ ลูกนี้อีกประมาณเดือนนึงน่าจะได้ เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เสียดาย โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ